Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun.
สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่ครับสถานที่เที่ยวของเราในวันนี้ ครับเดี๋ยววันนี้เราพาทุกคนนะครับมา เที่ยววัดถ้ำแสงธรรมกันนะครับ นี่ครับ บันไดทางขึ้นครับ บันไดทางขึ้นถ้ำนะครับ 238 ขั้น ไปรอยพระพุทธบาทอีก 480 ขั้นนะครับ เดี๋ยวตามพวกเรามาครับ ตลอดทางขึ้นนะครับ ก็จะมีที่นั่งสำหรับให้นั่งพักด้วยนะครับ นี่ครับ ครับ ช่วงที่2นะครับ ไปกันต่อครับ ในส่วนของศาลาชาวศรีวิไลนะครับ ครับจากที่เราเห็นนะครับ วัดน่าจะมีการบูรณะใหม่นะครับ ครับ กำลังมีการก่อสร้างอยู่ครับ จะเป็นจุดทำบุญนะครับ โยนเหรียญบาทเงินบาททอง และบาทเศรษฐีครับ เราลองพาเพื่อนๆเข้าไปชมด้านในครับ เดินมาเหนื่อยๆไม่ต้องห่วงนะครับ จุดนี้จะมีบริการน้ำนะครับ จุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ กับสังฆทาน นี้จะเป็นจุดบูชานะครับ วัตถุมงคล นี่ครับ ทางด้านในก็จะมีปู่ฤาษีนะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้ปู่ฤาษีกันครับ ครับ ปู่ฤาษีหิมาลัยโกตินะครับ ครับ เดี๋ยวเรา ไหว้ปู่ฤาษีกันสักครู่ครับ ตรงนี้จะเป็นทางขึ้น ที่เราจะต้องเดินขึ้นไปรอยพระพุทธบาทนะครับ เชิญขึ้นได้ตามสบายๆครับ เราน่าจะมาผิดทางนะครับ ที่ปฏิบัติธรรมห้ามผ่าน นี่ครับ ทางนี้ครับ ขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทอีก 242 ขั้น ไปต่อครับ นี่ครับ ตอนนี้เราเข้ามาในบริเวณ ที่กำลังบูรณะอยู่นะครับกำลังก่อสร้างอยู่นะ เดี๋ยวเราพาลองเดินไปดูก่อนครับ ดูรอบๆก่อนนะครับ นี้ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ตั้งอยู่ด้วยนะครับ วิวด้านล่างนะครับ ตอนนี้เราน่าจะอยู่กันที่ประมาณสักชั้นที่ 4 นะครับ ครับ เดี๋ยวนะครับ ทางขึ้นไปเจดีย์นะครับ ครับ ขึ้นไปด้านบนนี้ครับ ครับ มีพระพุทธรูปนะครับ ตั้งอยู่ที่ชั้นนี้ด้วยครับ ครับ ทางขึ้นไปเจดีย์นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราแพนกล้องไปให้ดูครับนู่นเลยครับ อยู่ข้างบนสูงสุดแล้วครับ รอยพระพุทธบาทครับ ไปครับ ทางไปเจดีย์จุดชมวิว นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวครับ วิวตรงนี้สวยมากครับ ใกล้แล้วครับ ทางขึ้นช่วงสุดท้ายนะครับ นี่ครับ จะค่อนข้างชันนะครับ แต่2ทางขึ้นก็จะมีเป็นราวนะครับ ให้จับประคองขึ้นไป นี่ครับ อย่างนี้เลยครับ นี่ครับ ด้านหน้านี่ครับ น่าจะถึงแล้วครับ รอยพระพุทธบาทครับ บรรยากาศโดยรอบที่วัดถ้ำแสงธรรมนะครับ ด้านล่างครับ นู่นครับ รถของเราจอด ไกลๆนู่นเลยครับ ในจุดนี้กำลังมีการก่อสร้างนะครับ ครับ เป็นสกายวอล์กจุดชมวิวนะครับ วัดถ้ำแสงธรรม ครับ จุดก่อสร้างสกายวอล์กนะครับ กำลังก่อสร้างอยู่ครับ โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราเดินลงไปด้านล่างกันครับ เพื่อนๆนะครับที่จะมาเที่ยวหรือมาทำบุญกันที่วัดถ้ำแสงธรรมนะครับ ก็ไม่ต้องมีความเป็นกังวลครับกับทางขึ้นเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนช่วงที่เราเดินขึ้นไปก็จะมี ลุงป้าน้าอานะครับ เดินขึ้นกันไปค่อนข้างเยอะครับ หลายคนเลยครับ ทางขึ้นก็จะเป็นบันไดปูนนะครับ ปลอดภัยครับ ตลอดทางขึ้นก็จะมีจุดให้นั่งพักด้วยนะครับ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะมาได้นะครับ มากันได้ครับ ส่วนของห้องน้ำก็จะมีเกือบทุกชั้นเลยนะครับ จุดนั่งพักนะครับ ครับ ห้องน้ำทุกชั้นเลยครับ ตอนนี้เราเดินลงมา อยู่ที่ข้างหน้าปากถ้ำแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเดินลงไปด้านล่างครับ เดินไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศ ก็ไม่ร้อนนะครับ ครับ เดินขึ้นได้อย่างสบายๆครับ บันไดกว้างมากครับ ช่วงสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับ ถึงแล้วครับ ด้านล่าง ครับ ด้านล่างก็จะมีร้านเป็นร้านขาย น้ำนะครับ กาแฟ ครับ มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ แล้วก็ มีอาหารตามสั่งครับ โอ้กินน้ำกันก่อนครับ นี่ครับ จากที่เราขึ้นไปด้านบนแล้วนะครับ ครับ มาดูภาพมุมสูงครับ ถ้าสร้างเสร็จนี่น่าจะสวยงามมากนะครับ นี่ครับที่จอดรถของที่วัดถ้ำแสงธรรมนะครับ ตรงนี้จะเป็นอุทยานปราสาทหินนะครับ เดี๋ยวลองเดินขึ้นไปดูครับ นี่ครับอุทยานปราสาทหินนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยครับสำหรับวันนี้กับคลิปวัดถ้ำแสงธรรมนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับ